สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ในเมื่อผมได้วาดแฟนแมนแล้วก็แฟนวูแมนไปเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ฉะนั้นตัวนี้นี่ผมจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นั่นก็คือ ไททัน แอร์คอนดิชั่นแมนนั่นเองนะครับ ในเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นสปีกเกอร์แมนทีวีแมนหรือคาเมล่าแมนเขามีไททันนะผมก็มีไททันเช่นกันนะครับ <laughs> แต่เป็นไททันเครื่องปรับอากาศนะครับหรือก็คือเครื่องปรับอากาศขนาดยักษ์นั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือแอร์นั่นเองครับ <laughs> นี่นี่คือหัวของมันนะครับนี่ทรงผมแบบเออทรงหัวแบบนี้เลย พูดง่ายๆคือ character ของอ่าไททันของพวก Skibidi Toilet นี่จะเป็นรูปร่างมนุษย์นะครับอ่าแต่ของผมนี่บอกได้เลยว่าหุ่นกระป๋องเลยครับ <laughs> นี่ผมร่างโครงมาเป็นอย่างนี้ก่อนเลยครับโครงกลมๆโค้งๆเลยนี่ บอกได้เลยว่าเวอร์ชั่นของผมเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นหุ่นยนต์เต็มตัวแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่แค่เห็นร่างกายก็รู้แล้วครับว่าไม่ใช่คนครับ <laughs> แล้วนี่คืออ่าบานพับระบายอากาศนะครับนี่ เป็นเป็นที่อ่าปล่อยระบายความเย็นออกมาอ่าเหมือนก็คือช่องแอร์เลยครับนี่ นี่ผมดีไซน์โค้งๆหน่อยครับเพื่อให้มีมุมอ่ามันจะรูปร่างเหมือนกับชามก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> เหมือนเป็นถ้วยก๋วยเตี๋ยวคว่ำอ่าประมาณนี้ อืมแค่เห็นหน้าตาก็ดุดันแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโครงข้างในอ่าก็จะเป็นแบบแท่นยึดตัวนะครับนี่นี่คือเอวมันนะครับ นี่เอวเอวมันก็จะท่อนเดียวนะครับ ถามว่ามันยืนได้ยังไงให้กลับไปดูบาบาทอสนะครับกันดั้มบาบาทอสเขาก็มีโครงในแบบประมาณอย่างนี้ครับเพรียวๆนี่ผมก็เพรียวๆนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าหน้าอกจะเป็นชามข้าวก็ตามนะเหมือนโอ่งเลย อ่าแล้วนี่คือสะโพกของมันนะครับนี่บอกได้เลยเป็นเหลี่ยมๆนี่ว่าเป็นเหลี่ยมๆอ่าสวยงามครับอาจจะดูยากลำบากหน่อยนะเพราะว่าผมจะเอียงข้างเล็กน้อยเพื่อความงามของของตัวหุ่นนะครับ หุ่นยนต์มันจะต้องดูแบบอ่าเอียงๆเล็กน้อยนะถึงจะสวยนะเพราะจะได้เห็นเหลี่ยมมุมนะครับเราจะได้รู้ว่าไอ้นี่คือหุ่นยนต์นะครับนี่คือขาครับนี่คือโครงขาคร่าวๆนะผมขอวาดโครงขาก่อน นี่มันอาจจะดูผอมกระหล่องนะครับแต่เดี๋ยวค่อยเติมทีหลัง <laughs> แล้วนี่คือเท้านะครับนะเวลาวาดเท้าก็นึกถึงรองเท้าแตะก่อนนะครับนี่วาดรองเท้าแตะแบบง่ายๆเออให้มันดูแบบมีเหลี่ยมๆหน่อยจะได้ดูเหมือนหุ่นยนต์นะครับ นี่ ขาผมนี่คือนี่คือโครงขานะไม่ใช่ไม่ใช่ขาจริงๆนะไม่งั้นจะรับน้ำหนักตัวไม่ได้นะครับอ่านี่ นี่คือโครงขาคร่าวๆไปก่อน อ่าให้มันดูทรงก่อนนะว่าผมจะยืนท่าไหน ลักษณะทรงของผมนะครับนี่ นี่โครงตัวตรงนี้คือหัวไหล่นะครับย้ำนะครับนี่คือหัวไหล่นี่หัวไหล่อย่างใหญ่เลยครับ นี่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเพื่อนๆคงจะเดาไม่ออกนะว่ามันคืออะไร <laughs> แต่ผมร่างโครงไว้ก่อนนี่คือแขน นี่แล้วก็มือครับแขนท่อนล่างจะขนาดเบ้อเริ่มเลยนี่ นี่ ร่างโครงไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเฉลยทีหลัง <laughs> นี่ก็อีกข้างหนึ่งอ่ะตรงนี้เป็นมือนะครับนี่วาดมือ นี่แค่นี้เราก็ได้โครงหุ่นของ Air Condition ไททัน Air Condition Man นี่ต้องพูดให้เต็มยศ <laughs> นี่ ตรงนี้คือมือนะหัวไหล่อ่าอาจจะเล็กๆหน่อยตุ้มๆหน่อยนี่ตอนนี้มาแล้วนี่คือนี่คือเกาะหัวไหล่ของผมนะครับฟืบขึ้นไป อ่านี่โค้งๆนะเป็นท่อนๆอย่างนี้ นี่ตรงนี้มีมุมนะมีมุม อ่าตรงนี้คือช่วงข้อต่อนะครับต่อจากหัวไหล่มาเป็นแขน นี่ เกาะไหล่ของผมมันจะหืมบัลลักกักอย่างนี้เลย อ่าแล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าท่อปล่อยความเย็นครับอ่าเป็นบานพับปล่อยความเย็น <laughs> นี่ตรงนี้เป็นบานพับนะครับอ่าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มจะคุ้นตาแล้วใช่ไหมครับใช่ครับนี่คือ แอร์คอนดิชั่นนะครับ <laughs> หรือเครื่องปรับอากาศติดเพดานนั่นเองนี่ นี่เป็นช่องแอร์ครับ อ่าขีดๆไปนี่โคตรเหมือนสุดยอด บอกได้เลยครับตัวนี้นะใครๆเห็นต้องหนาวหนาวจนสั่นสะท้านนะครับสามารถปรับองศาได้นะครับแต่ถ้าอยากประหยัดไฟก็ต้องปรับเบอร์ยี่สิบหกนะครับเอาแค่ยี่สิบหกองศาก็พอ <laughs> จริงๆยี่สิบห้าผมก็สุดติ่งละอ่าแต่ถ้าใช้เย็นเจี๊ยบนะปรับไปเลยครับยี่สิบสี่องศา สุดยอดบอกได้เลยว่าไอ้หัวส้วมนี่มีต้องขี้แตกขี้แตนแน่ครับพอเจอท่านี้เข้าไปนี่ต้องท้องร่วงครับ เป็นพลังไอเย็นโดยเฉพาะ อ่าสุดยอดมากนี่อีกก็อีกเครื่องเลยนะผมแถมให้สองเครื่องนะหัวไหล่มีสองข้าง แอร์คอนดิชั่นก็จะมีสองข้างเช่นกันนี่โคตรโคตรเฟี้ยวบอกเลยเลยว่านี่มันหนักหลายตันเลยนะไม่ใช่แอร์ธรรมดา นี่ นี่คือบานพับนะปล่อยกระแสลมได้ เดี๋ยวเพื่อนๆอ่าตรงนี้ก็คือไอ อ่าบานพับนะครับนี่ โอเค เดี๋ยวเติมแผงวงจรนะครับนี่ตรงนี้คือแผงวงจรนะครับ <laughs> แต่รายละเอียดของผมอาจจะดูพื้นๆ อ่าจะดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาครับแต่ถ้ามองรายละเอียดลึกๆมันคือแผงวงจรนะครับเออ <laughs> นี่เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะใครไม่รู้ว่ามันมีแอร์ปล่อยออกมานี่ผมเติมอ่าเติมกระดาษลงไปนะครับให้มันดูพลิ้วๆอ่า เวลามันมีลมนี่มันกำลังปล่อยลมเย็นอยู่นะครับใครเข้าใกล้มันนี่เป็นต้องหนาวทุกราย อ่าเรามาต่อกันต่อต่อครับเติมรายละเอียดต่อตรงนี้คือช่วงหน้าอกนี่มันจะเป็นโอ่งหรือชามข้าวนะครับแล้วข้างในนี่บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานี่ผมเห็นนี่คือร่างโครงสามลูกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันก็คือ ตรงนี้คือนี่วาดโครงไปก่อนอ่าให้เห็นชัดๆนะครับแล้วข้างในนี่ก็คือ สายครับนี่ลากสายมาติดเชื่อมกัน นี่แล้วตรงนี้นี่แหละครับสำคัญเพราะมันคือใบพัดครับ ตัวกระจายความเย็นชั้นดีเลยนี่ บอกได้เลยนะครับใครไปอยู่ตรงช่วงอ่ะท้องท้องหน้าอกของมันตรงนี้เนี่ยรับรองได้หนาวตายกันหมดครับ <laughs> มันมีใบพัดซ่อนอยู่ข้างในนะครับมันสามารถปล่อยไอเย็นของแอร์ได้ ยังไม่มีขีดจำกัด โอ้โห บอกได้เลยว่าผมแค่ว่านี่ผมก็หนาวสั่นแล้วนะครับ สุดยอด ทำไมมันอลังการเช่นนี้ <laughs> อ่าต่อไปนี่ก็มาเต็มโจเต็มใจกับแขนอีกข้างหนึ่งนะครับพร้อมกับอาวุธสุดทรงพลังนี่ผมเติมข้อต่อก่อนเลย ปั๊มเข้าไปไขน็อตเข้าไปด้วย ล็อกให้อย่างดีนะเพราะว่าไอ้แขนของผมมันเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าตัวแขนแขนท่อนล่างนี่มันเลิกกักเลยครับ <laughs> มันจะออกเป็นทรงกระบอกท่อนๆก่อนนะครับ อ่าเติมเข้าไป นี่อย่างนี้นะครับแล้วก็เติมรายละเอียดเข้าไปนิดหน่อย นี่ อันนี้ก็จะเป็นช่องระบายครับช่องระบายลม อ่าประมาณนี้ มีใบพัดอีกเช่นกันนะครับ บอกได้เลยว่าสุดติ่ง อ่าแล้วก็เติม สัญญาณไฟไปนี่นี่คือท่อพลังงานแล้วตรงนี้ครับจุดสำคัญของแขนท่อนนี้เลย นี่มีหัวองศาปรับระยะตรงกลางนี่ผมก็ร่างโครงคร่าวๆก่อน จากนั้นก็อย่างที่รู้กันครับใบพัดขนาดยักษ์ <laughs> นี่ ถ้าเป็นแฟนวูแมนมันจะมีคล้ายๆเหมือนเหมือนเหมือนล่มนะครับขนาดใหญ่แต่นี่บอกได้เลยว่านี่คือไททันนะครับบอกว่าเลยนี่โคตรกังหันลมเลยนะครับโคตรโคตรของโคตรใบพัด ปล่อยทีนี่บอกได้เลยว่ามีปลิวไปกระจายแบบเป็นหลุมหลุมอ่า หลุมแบ็คโฮกันเลยทีเดียวนะครับอ่าเป็นพายุดำสามารถดูดได้ทุกอย่างเลยนะเพราะว่านี่คือพลังของไททันครับสุดยอด อันนี้คือเกาะขานี่ผมวาดขาแล้วครับอันนี้คือหัวเข่ามีตัวล็อกนะครับทำให้มันยืนอยู่ได้มั่นคงนะครับถึงขาจะเล็กนิดเดียวนะครับ <laughs> นี่ ต่อไปตรงนี้เลยครับอ่า ตรงนี้คือที่ระบายความร้อนนะครับ หรือคอนเดนเซอร์นั่นเองจัดไปนี่ผมขอเอียงมานิดนึง เพื่อให้เข้ากับขาผมตัวล็อกนี่ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับ เป็นกล่องคอนเดนเซอร์ยาวๆหน่อยครับ นี่ประมาณนี้ สวยงามแล้วก็วาดตัวล็อกที่หนึ่งปึ๊บ <laughs> ประกอบร่างแล้วแล้วตรงนี้ก็คืออ่าลักษณะที่เพื่อนๆก็จะเคยเห็นประจำนะครับมันก็จะมีพัดลม ระบายอากาศออกมา ระบายความร้อน สุดยอด ตัวหุ่นของตัว Air Condition Titan Condition Man นี่ไม่จำเป็นจะต้องมีอาวุธพวกจลุงจรวดทั้งสิ้นนะครับ บอกได้เลยนะครับ แค่เข้าใกล้ตัวมันนี่เป็นสิทธิ์ต้องหนาวตายแช่แข็งตายกันหมดนะครับ <laughs> และยิ่งมันปล่อยพัดลมตรงช่วงอ่าช่วงหน้าอกของมันเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงฝาอ่างมันเนี่ยไอ้ตรงที่อยู่ข้างในอ่ะกับไอ้ตรงมือมันที่ปล่อยใบพัดแค่นี้ศัตรูทุกคนก็แทบจะไม่เหลือซากแล้วนะครับ <laughs> เพราะมันคือพายุหมุนขนาดระดับ บอกได้เลยระดับมามาหือมาระดับขนาดภัยพิบัติเลยนะครับนี่บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก มันคือวายุเลยนะครับ นี่คือเทพเจ้าแห่งสายลมอ่าเป็นวาตภัยชั้นดีเลยนะครับ <laughs> นี่เวลาจะถล่มไอ้พวก Skibidi มันต้องใช้อ่าพลังเครื่องกลระดับนี้นะครับ อ่า ไปใช้ไอ้พวกค้อนเคิร์นหรือเป็นพวกจรวด missile ยิงกระจอกครับไอ้นี่ครับใช้ลมเลยครับยิงทีเดียวบอกได้เลยไม่ว่าจะเป็นมงทรง missile อะไรทั้งสิ้นกระเด็นหมดครับ <laughs> ไม่สามารถทำอะไรกับตัวนี้ได้อ่า <laughs> การที่มันต้องมีขาเรียวๆอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้มันคือจริงๆมันไม่เดินนะครับอ่าสำหรับตัวนี้นี่คือมันไม่จำเป็นต้องเดินนะย้ำเลยนะที่ขามันรีบๆเนี่ยมันขามันแค่มีไว้ให้มันแบบให้มันเหมือนกับไม้เท้านะครับแค่มันยืนให้มันสมดุลนะจริงๆมันไม่จำเป็นต้องเดินนะครับ <laughs> เพราะว่าสังเกตอยู่ใต้ท้องมันนะครับใต้ท้องมันมีพัดลมนะครับหมุนกระจายเลยพูดง่ายๆคือมันบินได้เลยนะครับอ่าสุดติ่งเลยครับสำหรับไททันตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวผมเติมเหลี่ยมมุมเข้าไปครับให้มันดูอลังการงานสร้างนี่ไอ้ตรงนี้ตัวล็อกเหมือนจะหลุดนะครับเติมใหม่ครับนี่ประมาณนี้เลยโอ้โหโคตรเท่ <laughs> อ่าแล้วตรงนี้ครับก็สำคัญเลยนะครับขาดไปไม่ได้เลยกับท่อปล่อยน้ำทิ้งนะครับเผื่อกรณีที่ระบายไอน้ำได้ไม่สมดุลกันครับมันก็จะปล่อยน้ำแอร์ออกมานั่นเองอย่าไปเผลอคิดว่ามันคือจูฉี่เชียวนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าผมคนหนึ่งก็คิดไปแล้วก็ตาม <laughs> โคตรเท่แล้วนี่ก็คือแขนอีกข้างหนึ่งนะครับแขนอีกข้างหนึ่งก็อุ้มๆเลย อ่าแล้วตรงนี้ก็มีช่องสำหรับใส่ใบพัดอีกเช่นกันนะครับนี่ขึ้นชื่อว่าเป็น air condition เป็นพวกหน่วยของแฟนแมนก็ต้องมีพัดลมเป็นตัวเป็นอาวุธหลักนะครับ <laughs> ไม่ต้องบอกเลยนะแขนอันนี้ผมล็อกไว้อย่างดีอ่าแต่มันมีพลังพิเศษสำหรับแขนนี้นะเพราะว่ามันสามารถยิงออกมาได้เป็น rocket punch นะครับอ่าถ้าจะนึกว่า rocket punch มันคืออะไรนะก็คือหมัดจรวดนะครับแต่ถ้าอยากจะรู้ว่ามันใช้งานยังไงก็มาชินก้าแซดนะครับ อ๋อ rocket punch นะครับ rocket punch อะไรประมาณนี้นี่โอ้โหแม่งเท่ว่ะ <laughs> สุดยอด โอ้ดูแล้วผมยังขนลุกเลยนะว่ามันทรงพลังอะไรเช่นนี้ นี่นี่คือเติมรายละเอียดไปนะรายละเอียดสมผมก็มั่วๆไป อ่าตรงนี้ขาดไม่ได้นะมันจะต้องมีครับ <laughs> เป็นเอกลักษณ์ครับอ่านั่นก็คือรีโมทคอนโทรลนะครับ <laughs> เป็นเป็นปรับองศาแอร์นั่นเองนี่มันจะขึ้นตรงนี้โอ้โหอลังการงานสร้าง อ่ะอย่าลืมครับนี่อาจเติมไปหน่อยครับ เผื่อทุกคนจะเข้าใจว่ามันบินไม่ได้นะครับ นี่อ่านี่คือคอปเตอร์ไม้ไผ่ของโดเรมอนนะครับ ของมีของโดเรมอนมีแค่สองแฉก ผมเพิ่มให้สี่แฉกเลย <laughs> บอกได้เลยบินได้ชัวร์ <laughs> สุดยอด นี่ เท่ว่ะ เหยาะ yellow ในรายละเอียดเล็กน้อยและคอปเตอร์ไม้ไผ่พ่น Cerulean Blue เน้นตรงที่ปล่อยพลังงานวายุ ใช้สี jade ผสมสารสีฟ้า จะกลายเป็นสี aquamarine ยักษาแห่งวาตภัยถือกำเนิด ไล่เฉดเงาด้วย Kingfisher Blue จะยิ่งดูทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ ต่อความดุดันให้กระจายความทมิฬไปทั่วด้วย Moss Green เป็นไปได้ก็อย่าลืมเว้นแสงขาวด้วยนะ จะได้ประหยัดสีสาด Warm Grey ทับอีกรอบก่อน แล้วค่อยลงดำประสานฟิวชั่น จะยิ่งดูน่าเกรงขามกึ๋ยแอร์เครื่องนี้โคตรน่ากลัว